ครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ก็เป็นเรื่องด่วนนะครับ ตามที่เราได้ติดตามกันมานะครับ ว่าเขาจะมีการประกาศกำหนดให้มีการเลือกตั้ง ในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลหรือไม่ตามไทม์ไลน์ที่กกต.กำหนดไว้ วันนี้ชัดเจนแล้วนะครับ คณะกรรมการการเลือกตั้งได้ออกประกาศกำหนดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล และนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทั่วประเทศแล้วนะครับ เป็นประกาศลงวันที่ 1 ตุลาคม 2564 ซึ่งจะทำให้เข้าสู่กระบวนการเลือกตั้งขององค์การบริหารส่วนตำบลทั่วประเทศนะครับ และส่งผลให้นายกและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลทั่วประเทศพ้นจากตำแหน่งทันทีนะครับ นับตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2564 เป็นต้นไปนะครับ โดยในรายละเอียดนะครับ ตามที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นสมควรให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น และผู้บริหารท้องถิ่นขององค์การบริหารส่วนตำบลนั้นนะครับ คณะกรรมการการเลือกตั้งจึงออกประกาศกำหนดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล และนายกองค์การบริหารส่วนตำบล โดยให้จัดการเลือกตั้งสมาชิกและนายกองค์การบริหารส่วนตำบลภายใน 60 วัน นับแต่วันที่คณะกรรมการการเลือกตั้งประกาศกำหนดให้มีการเลือกตั้ง อันเป็นวันที่สมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่นพ้นจากตำแหน่งเพราะเหตุอื่นใดนอกจากครบวาระตามมาตรา 11 แห่งพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น พุทธศักราช 2562 ประกาศณวันที่ 1 ตุลาคม 2564 นะครับ เพราะฉะนั้นเข้าสู่การเลือกตั้งอย่างเป็นทางการนะครับ เข้าสู่ในเรื่องของระเบียบกฎหมายที่จะเข้ามาใช้กำกับในการจัดการเลือกตั้ง และส่งผลให้นายกสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลพ้นจากตำแหน่งทันทีตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 64 เป็นต้นไปนะครับ